คราสิบสองสิงหาคมประนมน้อม รวมใจพร้อมมั่นภักดีศรีสยาม พระพันปีพระเกียรติก้องแซ่ซ้องพระนาม ทั่วเขตคามงามการุณเกื้อหนุนไทย เทิดพระเกียรติพระพันปีจักรีวงศ์ พระประสงค์เพื่อประชากระจ่างใส ศิลปาชีพล้ำวัฒนธรรมชาติประกาศไทย ทั่วโลกไกลล้วนสรรเสริญเพลินชีวัน พระมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าทวยราช น้อมอภิวาทศาสตร์เลิศล้ำนำสร้างสรรค์ คนรักป่าป่ารักน้ำร่วมใจกัน สารสัมพันธ์ธรรมชาติราชเปรมปรี ทูลทวยเทพองค์เทวันทั่วชั้นฟ้า ประทานพรยิ่งบุญญาเกษมศรี เฉลิมพระชนพระพรรษาพระพันปี น้อมเกสีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสัตวแพทย์เศรษฐเกียรติกระจ่างวงศ์ นายกสัตวแพทยสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารที่ปรึกษา และสมาชิกสัตวแพทยสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์